เครื่องครบแล้วนะคะ เครื่องครบแล้ว ดูแม่ครัวของเรา แม่ครัวของเรานะคะ ไหนอาจารย์ แม่ครัว แม่ครัวแต่ละคน แผนกตำนะคะเนี่ย แผนกตำ แผนกคั่วอยู่นู่น อันนั้นแผนกอะไร แผนกคั่วนะคะ เราจะใส่พริกแล้วนะคะ เชฟหม้อฮ้างเด้อค่ะเด้อ พุ้น ตะหลิวกะฮ้างพร้อมเด้อนี่ หม้อฮ้างตะหลิวกะฮ้าง ก็เลยบ่ได้ใส่ตะหลิวตัวนี้ซ้ำ มันฮ้างแล้วนะคะ เชฟจริงจังขนาด เชฟจริงจังสุดๆ พู้น เชฟหม้อฮ้างนะคะ โอ้ย
นั่นดิค่ะ
โอ้ย เฮ้ย คั่วไก่ คั่วไก่ค่ะ
คั่วพริก
คั่วบักพริก เผ็ดคัก แซ่บๆ เลยนะคะ ฝีมือหลานสาวเด้อค่ะ เขาเฮ็ดกินดู เขาก็เลยเฮ็ดแซ่บ แซ่บๆ ค่ะ เชฟหม้อฮ้างเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเชฟกระทะฮ้างเด้อค่ะ เชฟหม้อฮ้าง เป็นตาแซ่บบ่คะพี่ สุกแล้ว สุกแล้ว ตักได้เลยค่ะ ตักเด้อค่ะ ตัก แซ่บๆ ค่ะ ใส่น้ำพร้อม ใส่น้ำจักหน่อย คั่วไก่ รอมันเปื่อย อ๋อ ต้องสูตรนี้ใส่น้ำแล้วก็รอให้มันเปื่อยก่อนเด้อค่ะ แล้วค่อยตักได้นะคะ โปรด เชฟหม้อฮ้างของเฮานะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เชฟหม้อฮ้างเนี่ย ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อุ้ย ตักเด้อค่ะ บัดนี้ ตักเด้อ ตักเลยนะคะ ถือถ้วยมาคนละถ้วย คนละถ้วยเลยค่ะ ตักได้แล้วค่ะ เป็นตากินขนาดเลยค่ะทุกคน เบิ่งติละค่ะ บอกว่าสิจบไลฟ์ แต่ว่าบ่จบ เพราะว่ามันบ่ทันถึง 3 นาที <laughs> ถึงแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ